สีเทาแลมโบเดิมแท้จากโรงงานสีสีสวยสีหายากนะคะ คันนี้เป็นตัว D-Max หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ ปี สองพันยี่สิบสอง กระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะคะ เรียกไมล์แค่ สี่หมื่น กิโลเท่านั้นเองนะ รถมือเดียวกระจกเดิมทุกบานกุญแจสำรองครบนะคะ ได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันจอ Android เกียร์ออโต้ขับขี่ใช้งานง่ายๆด้วยนะ ใครสนใจหากระบะไว้ใช้งานอยู่นะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลย ฟรีดาวน์ได้เลยนะ ผ่อน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้น ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกได้คันนี้ไปรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ณัฐมีรถกระบะสวยๆ อีกหนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกัน คันนี้นะคะเป็นสีพิเศษด้วยนะ สีเทาแลมโบเดิมแท้จากโรงงานนะคะ กับตัว Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า แอล นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง ออปชั่นได้มาค่อนข้างครบเลยนะ เป็นกระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะคะ เลขไมล์แค่ สี่หมื่น โลเท่านั้นเองนะ ใครสนใจหารถกระบะสวยๆไว้ใช้งานอยู่นะคะ แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลย จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นเองนะ รายได้ สอง เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะ สภาพเนี่ยน้องๆป้ายแดงเลยนะ ฟังก์ชันออปชันได้มาค่อนข้างครบนะคะ ใครสนใจรีบติดต่อมาหาณัฐได้เลยนะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลย ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ สภาพสวยการันตีโครงสร้างเลยนะ บอดี้เดิมทั้งคันไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลย สอง ขอไข่หอหีบ ห้าสองสองแปด กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียม มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียม สอง เส้นนะคะ ไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ ได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime มีไฟตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สภาพสวยๆเลยนะ พวกสันเหลี่ยมคมนะคะ มีให้เห็นชัดเจนไม่มีร่องรอยรอยยิ้มเลยนะ ได้คันนี้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ลูกค้าจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลย ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพเอกสารไม่ยุ่งยากด้วยนะคะ ราคาค่าตัวนะคะ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะ ออปชั่นจัดเต็มไมล์สี่หมื่นโลนะคะ สภาพน้องๆป้ายแดงเลยได้คันนี้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ มาดูกันต่อในตัวล้อนะคะ คันนี้ได้เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะคะน็อตหกรูโลโก้ตรงกลางนะคะ ยางนะคะ ได้เป็นยางยี่ห้อ Bridgestone นะคะ ยางปี สองพั พันยี่สิบสอง วิ่งใช้งานนี่ยาวๆเลยนะ คันนี้เป็นยางขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ช่วงล่างของรถเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มหัวน็อตไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆ บอดี้เดิมๆทั้งคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะ ติดคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยแล้วกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ได้กระจกเดิมแท้ทุกบาน กุญแจสำรองมีมาให้ครบนะคะ มือจับประตูสี่ด้านเป็นแบบโครเมียมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในของรถกันนะคันนี้ ภายในนะคะเป็นโทนสีดำนะคะ ลูกค้ามือจับประตูด้านในเป็นสีเทานะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูมีมาให้นะคะ มาพร้อมกับที่วางแก้วน้ำด้านข้างคนขับมีมาให้อีกหนึ่งที่นะคะ แล้วก็คันนี้นะออปชั่นได้มาค่อนข้างครบเลยนะคะ ระบบกันลื่นไถลมีมาให้เรียบร้อยแล้ว ได้พวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ เป็นรถเกียร์ออโต้นะคะ ขับขี่ใช้งานง่ายๆนะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ได้จอ Android ติดตั้งจากโรงงาน แอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้สี่ระดับนะคะ เลขไมล์คันนี้เพียง สี่หมื่น โลเท่านั้นเองลูกค้า ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ เช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะ ไม่มีกลับไมล์กอไมล์แน่นอนนะคะนี่ สี่หมื่นเจ็ดร้อยสามสิบหก กิโลเมตรเท่านั้นเอง สภาพน้องๆป้ายแดงเลยนะคะ ตัวจอ Android ติดตั้งให้จากโรงงานเลยนะคันนี้ แล้วก็คันนี้นะนี่กล้องถอยหลังมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ออปชั่นค่อนข้างครบเลยนะ ใครสนใจคันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะนี่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท รถปี ยี่สิบสอง ไมล์ สี่หมื่น โลนะคะ ประกันเครื่องเกียร์ฟรี หนึ่ง ปีนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ สภาพเนี่ยน้องๆป้ายแดงที่บังแดดสองฝั่งยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยนะคะ ส่วนตัวเบาะของรถคันนี้นะคะ ได้เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะสวยๆเดิมๆจากโรงงานไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาด ระบายอากาศได้ดีด้วยนะคะสำหรับเบาะผ้านะสติกเกอร์มอกนะคะ มีติดให้เห็นชัดเจนอยู่ครบเลยนะคะ หัวน็อตซอกประตูไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะ ใครสนใจคันนี้รีบติดต่อหานัดได้นะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสคุ้มค่าแน่นอนนะ ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ลูกค้า เป็นกระบะสี่ประตูเนาะยกสูงเกียร์ออโต้นะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างนั่งสบายนะคะ มีที่พักแขนที่วางแก้วน้ำด้านหลังให้ด้วยนะ ที่เสียบชาร์จแบต ยู เอส บี นะคะ เสียบได้เลยนะนี่บอดี้ภายในนะคะ สวยๆกลิ่นอายความใหม่ยังอยู่นะคะ กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังสองฝั่ง ไว้เก็บสัมภาระได้นะ ใครสนใจนะคะ อยากได้รถกระบะสวยๆไปใช้งานแนะนำคันนี้เลยนะคะ ปีใหม่ไม่น้อย สภาพน้องๆป้ายแดงเลยลูกค้าขาได้เป็นสีเทาแลมโบนะคะ สีสวยๆเดิมแท้จากโรงงานสีหายากด้วยนะ ไฟท้ายนะคะ ดีไซน์มาสวยงามเลย ไม่มีรอยแตกรอยร้าวมือจับประตูด้านหลังเป็นแบบโครเมียมมีกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กระจกหลังติดตัวไล่ฝ้ามาแล้วมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ สาม ให้เห็นชัดเจนนะ กระบะไลเนอร์สวยๆนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนนะลูกค้าโครงสร้างเดิมๆทั้งคันเลยนะคะ หัวน็อตตรงฝาท้ายนะคะ เดิมๆจากโรงงานเม็ดอาร์ตเดิมๆตะเข็บรอยเย็บคือเดิมๆจากโรงงานโครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ บอกเลยว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะ รายได้ สอง เท่าของค่างวดนะคะ เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลย ใครสนใจรีบติดต่อมาหานัดได้นะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคส รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะ สภาพสวยๆเลยนะคะ ภายในใหม่ๆ ไม่มีช้ำเลยนะคันนี้โครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ เช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะ การันตีโครงสร้างนะคะ กระจกเดิมแท้ทุกบานเลยนะลูกค้า สภาพสวยพร้อมใช้นะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้นะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ ดี ดี ไอ Blue Power นะคะ ขนาด สี่ สูบ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์เดิมๆ ไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆ สวยๆ นะ พวกสติกเกอร์คำเตือนต่างๆนะคะ มีติดให้เห็นชัดเจนเดิมๆจากโรงงานมาร์กแต้มสีจากโรงงานมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ คานหน้านะตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อเลยนะคะ แผ่นเพจของรถมีติดชัดเจนนะ เช็คประวัติศูนย์ของ Isuzu ได้เลยนะคะ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสี หรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ หัวน็อตไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะลูกค้าพวกตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตหัวน็อตนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยหรือว่าหัวน็อตแก้มด้านในนะคะ สีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเม็ดอาร์ตด้านในมีให้เห็นชัดเจนนะ หัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆนะคะฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะลูกค้า สภาพสวยมากนะ สภาพน้องๆป้ายแดงเลยนะคะคันนี้ใครสนใจหากระบะไว้ใช้งานอยู่นะนัดแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ กับตัว Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ นะคะ ปี สองพันสิบอ่าสองพันยี่สิบสอง คันนี้ปี ยี่สิบสอง ไมล์สี่หมื่นโลนะคะ ออปชันได้มาค่อนข้างครบเลยนะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวด ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะ เป็นกระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ใครสนใจรีบติดต่อมาหานัดได้เลยนะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะสำหรับวันนี้ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน นัดต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ